นี่ ทอง 400 400 ก็เสียวได้ จะมาหยอดแพ็คซัวเรส มีทองไม่ต้องมีสูตร นี่ ไหนดูมีกี่ตัว ไม่ต้องมีสูตรครับ กดเลย ปึ๊บ ใคร ใคร โอ้ ยังมีโอกาส ไปอีก โอ้ ข่วยเอ้ย มา เฮ้ย รอบสุดท้าย กดสูตรนิดหนึ่งครับ นี่ ทีเดียวเลย กดไปเลยครับ ซัวเรส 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 ซัวข่วยได้แล้วเนี่ย